ไม่ได้มาเล่นเกมเนี้ย โอเคมา เราจะมาสอนลงมอด Minecraft ในโทรศัพท์นะ ก็โหลดตัวนี้มา เครื่องค่ะ นี่โหลดตัวนี้มา นี่ตัวนี้มา นี่ โหลดตัวนี้มานะ ได้ Play Store พิมพ์ไปว่า Minecraft B L O C K L A U N C H เนี่ยตัวเนี้ย H E R นะ เราต้องมี Minecraft ด้วย ต้องใช้เวอร์ชัน หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง นะ กดตัวนี้ นี่หมดมังกร หมดมังกรก็ดีอยู่นะคะ เนี่ยอยากได้หมดเนี่ย ไม่เอา ไม่เอา ไม่ลง ลงเยอะ เครื่อง บอกคำเดียวนะคะว่าเครื่อง โคตรของโคตรโคตรของโคตรโคตรโคตรแหลกเลยค่ะ นี่ก็สนามไม่ใช่ นี่เอาหมดนี่ดีกว่า
ตีนกับการ์ตูน นี่ก็ เดี๋ยวจะเอาออกเลย
อาจจะลงหมด Star Wars กันนะ ลงมาสตาร์สตาร์วอร์สตาร์วอร์ นี่ไงจะสตาร์วอร์ กดตัวนี้แล้วก็กดกดไปกดไปนะ ไม่งั้นก็จะโฆษณานะแป้งลงอยู่แล้ว ไม่เชื่อดูได้เลย แป้งต้องทำกัน นี่กดตรงไปที่ตัวนี้ ตื้อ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 บลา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 ไม่ต้องสนใจ ไอ้กระสือเวอร์ชันช้ำนี่ไง อัปเดตเป็นเวอร์ชันไหนสิ
โอ้ย
ตกลงแปลว่าอัปเดตไม่ได้
เสียงดังเขาอยู่ข้างล่าง
โอเคแสดงว่าลงไม่ได้นะ หนึ่งจุดสามนะ นี่ รับหลบแป๊บแป้งเป็นผู้หญิงนี่เล่นไหมครับนะ เป็นเบส เบสซอมบี้ฮะ มันลงไม่ได้นะไหมครับทำไม แปลว่าอัปเดตยังไม่ได้ แสดงว่าต้องต้องใช้ เครื่องเครื่องแบบ โอเคเครื่องหลักเข้ามา แป้งลบบัตรก่อนนะแป๊บนึงออกลบ มาแล้วแมปกันก่อน เอา skin เป็นสตีฟเหรอ นี่นะคะเดี๋ยวก่อนเอ้าเป็นสตีฟเหรอ ไปเปลี่ยน skin กับ ปั๊บเดี๋ยว อันนี้แป้งเปลี่ยน เป็นสตีฟเพื่อ เพื่อ เพื่อ เพื่อจะสร้างฮีโร่บายนะแป้งยังสร้างฮีโร่บาย เนี่ย skin แป้ง แทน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 สวัสดี ผมจะฟังมาก่อน สิ ไหนกัน โอเคขึ้นหมด ขึ้นหมดเลยเย้ ใจมากๆขึ้นหมดเลยโอเคนะ เกิด แป้งสร้างของเขาไว้เพื่อไม่ให้ กลัวตกลาทับนะ นี่บ้านแป้ง เล็กๆ ทำหนึ่งเอานี่ออกก่อน คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะก็จะตัดต่อเดี๋ยวลิขสิทธิ์เขาก็จะว่า เขาก็ ไม่ให้ พูดง่ายๆเขาจะไม่ให้ ในเควสก็ เลือกเควสเกมไหมครับนะอันนี้แป้งฆ่าซอมบี้ได้ นี่นี่ วันนี้เราจะมา ทำอะไรกันดีคะ มาเล่นวันนี้เราจะมาในบ้านกันก่อนเฉยๆนะ พรุ่งนี้จะมีแขกรับเชิญของเรานะ ชื่อว่าลูกหมีนะแล้วก็มดดำ แล้วก็ตาหวานเนาะ พวกนี้เป็นเพื่อนแป้งนะคะจะมาเล่น Minecraft กันเนาะ ตอนตอนเย็นนะคะมันจะลงแค่ตอนเสาร์อาทิตย์และตอน จันทร์ถึงศุกร์อะค่ะแล้วก็เสาร์อาทิตย์ ติดกันเลยค่ะตอนเย็น แต่เสาร์อาทิตย์นี่จะ มีเยอะนิดนึง ถ้าแป้งไม่ติดงานนะไม่ติดพวกงานการอะไรเนี่ย กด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 มั่วๆนะ รอแขกรับเชิญของเราเข้ามากันนะ พรุ่งนี้เนาะ ก็ สำหรับวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ วันนี้ มันสั้นนิดนึงเพราะแป้งมารีวิว บ้าน วิธีลงมอด แล้วก็วิธีทำอะไรไอ้นี่นะ